สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Gaming TV นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารวบรวมตัวละครนะครับ ที่คาดว่าน่าจะโคตรเก่งนะครับ คือเก่งแบบโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปจบมาจากสำนักไหนเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะครับ แต่เอาเป็นว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับ ค่อนข้างเก่งและมีฝีมือในการต่อสู้พอสมควร แต่นะครับ แต่ดันทว่านะครับ จุดจบของพวกเขานั้นอาจจะจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ คนบางคนนะครับไม่โดนควบคุมไม่ก็ถึงตายหรือไม่ก็สาหัสเลยก็ว่าได้นะครับ จะมีบุคคลไหนกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค นั้นเราไปดูกัน Let's go โดยนะครับ ตัวละครในเรื่องนี้นะครับ ใครที่ติดตามมาตลอดจะรู้กันเป็นอย่างดีนะครับ ว่าตัวละครเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น 3 ระดับ นั่นก็คือกาก อย่างที่ 2 นั่นก็คือ ธรรมดาคือไม่ได้เก่งคือหรือว่าง่ายๆ คือพอใช้ และระดับที่ 3 ครับคือเก่ง กากพอใช้และเก่งครับ มันจะมีอยู่ 3 ระดับนะครับ แต่ที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือเก่ง เพราะฉะนั้นไปเราจะมาดูกันนะครับ เริ่มจากเจ้าตัวละครนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวละครขวัญใจวัยรุ่นในยุคแรกๆนะครับนะ และเขาคนนั้นก็คือ Titan Speakerman ใช่แล้วครับ ไอ้เจ้าหมอนี่นะครับ ตอนโผล่มาใหม่ๆ ผมเชื่อว่าใครๆก็ชอบขนาดผมยังชอบเลยนะครับนะ ซึ่งพี่แกนะครับไม่ต้องพูดนะครับ ระดับไททันยังไงก็เก่งอยู่แล้วนะครับ แต่เสียดายนะครับที่ความสามารถของพี่แกเนี่ย เรายังเห็นแค่ตอนที่พี่แกเหาะกับยิง ใช่แล้วครับ พี่แกนะครับจะเน้นบินและก็ยิงอย่างเดียวนะครับ แต่ก็มีบางครั้งนะครับที่พี่แกต่อสู้ระยะใกล้นะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่พี่แกนั้นโดน control เรียบร้อยนะครับ หรือว่าโดน Parasite ควบคุมเรียบร้อย และก็แน่นอนครับพี่ Cinema Man ของเราก็เหมือนกันนะครับ คือพี่แกคือ Titan TV Man นะครับ แต่พอบวกกับลำโพงแล้วก็ได้ฉายาใหม่นะครับ นั่นก็คือ Cinema Man นะครับ โดยที่พี่แกนะครับห้าวมากๆนะครับห้าวไปประมาณสัก 3 4 5 EP เลยก็ว่าได้นะครับนะ ซึ่งเราดูแล้วก็จะรู้ดีเลยนะครับว่า Titan TV Man หรือ Cinema Man เนี่ยเถื่อนโหดสัตว์ดิดแค่ไหนนะครับนะ แต่ก่อนที่ Cinema Man นะครับจะไร้เทียมทานไปมากกว่านี้นะครับ จนกระทั่งเอาชนะ G-Man ได้นะครับ คุณดาฟักบุมนะครับเขาก็ได้เบรกนะครับ โดยการเขียนบทให้เจ้า Cinema Man เนี่ยพอแค่ EP ที่ 47 นะครับ ตอนนี้นะครับไม่ทราบชะตากรรมนะครับว่าไปอยู่ไหนนะครับสำหรับพี่ Cinema Man นะครับ ตัวละครต่อมานะครับ เป็นตัวละครที่น่าเกรงขามโคตรๆนะครับ นั่นก็คือกริชนะครับ หรือกริชชี่นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็เหมือนเดิมนะครับกริชแปลว่าความผิดพลาดนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ ก็โดนคุมกำเนิดโดย TV Woman นะครับ ใช่แล้วครับ ไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหนนะครับ สุดท้ายแล้วสักวันหนึ่งนะครับ คุณก็ต้องโดนแก้ทางนะครับ ความตายอ่ะมันหนีไม่พ้นนะครับ ถึงแม้ทุกคนจะเก่งนะครับ ไม่ว่าจะคนดูหรือผมนะครับ จะเก่งมาจากไหน จะมีอำนาจ จะมียศถาบรรดาศักดิ์แค่ไหนนะครับ สุดท้ายคุณก็หนีความตายหรือหนีความพ่ายแพ้ไม่พ้นในสักวันนะครับ และสักวันนะครับ ใครจะไปรู้นะครับ TV Woman นะครับ อาจจะถูกเชือดทิ้งตอนไหนก็ได้นะครับนะ ผมไม่แนะนำนะครับ ให้ไว้ใจคุณดาฟักบูมเด็ดขาด เพราะขนาดซีนีมาแมนเนี่ย คุณดาฟักบูมยังเขียนบทให้เละได้เลยนะครับ เราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ ว่าทีวีแมนเนี่ยจะมีตอนไหนไหมที่เขานะครับโดนเล่นงาน และนี่ก็เป็น 3 ตัวละครที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ เดี๋ยวจะหามาเพิ่มนะครับนะ